วัสดี FC ฝั่งไทยและฝั่งลาวและต่างประเทศนะคะ วันนี้แม่น้องดาจะมาตาม แม่กงแม่กงงวดที่แล้ว ได้67ตรงๆ งวดนี้ฝันแล้วค่ะได้เลขตัวไหนแล้วไปรับชมรับฟังกันเลยค่ะ ก่อนจะไปกดติดตามช่องแม่น้องดาพาโชคด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
นะ เอาแม่มื้อนี้คือแต่งตัวงามแท้
แม่ไปวัดมา
บ่อยากสวัสดีดอกพี่น้องย้านเพิ่นเขินก็เลยเว้าเป็นบ้านๆไปเลยไปวัดมามีงานหยังแม่อยู่วัด
งานเพิ่นเฮ็ดอั่น อิหยังเกาะฮึ บ้านหลวงปู่ เออ
แม่นบ่หนูได้ยินเพิ่นว่าอั่น ธรรมะสัญจร
ธรรมสัญจร
เออธรรมสัญจรอืม
นี่ล่ะหนูก็เลยคือหนูยากกับงานหนูก็เลยบ่ได้เข้าไป
เอออืมธรรมสัญจร
เพิ่นเว้าว่าจั่งใดล่ะแม่ธรรมสัญจร
โอ้ยหลายจนว่าแม่จำบ่ได้
มีแต่แนวดีๆแม่นบ่แม่
แม่นแม่น
อีกบ่กี่มื้อเลขจะออกแล้วงวดนี้เป็นจั่งใดแม่
มีแต่ผู้งาม
เลขสูตรแม่เลขฝันบ่
ยังว่าฝันมัน ยังว่าฝันอยู่
ฝันว่าจั่งใดหนูทิปปากกาผิดอันเด้นี่สีคนละสีเลย เอาละเลขแล้วเลขสูตรแม่เด้
ฝัน
เลขสองคู่แม่ไปไส
เลข เลขอันสองคู่แม่มันเป็นอัน
ฮะ
9119มันเป็น9119
91แล้วอีกอันหนึ่งเป็นหยัง
เป็นห้าเป็น15
เป็น19กับ15เนาะ
เออ
เลขสูตร 19กับ15แล้วเลขฝันว่าจั่งใดแม่
อืม แม่ฝันว่านาลิพาแม่ไปซื้อเลข
นาลีใด
นาลิอันคนที่เพิ่นไปเฮ็ดงานนำมันน้าโหน่งอยู่ห้วยเม็กนั่นนะ
อ๋อๆจำได้แล้วจำได้แล้ว
นาลิ ฝันว่าไปซื้อเลข40ตัวเดียวเลยแหม
ฝันแต่มื้อใดแม่
มื้อก่อนนี่ล่ะ ฝันมื้อก่อน
ฝันมื้อก่อน แล้วเลขอยู่ในนี้แม่ซื้อสลากกินแบ่งไว้ไป
ซื้อแล้ว
ซื้อแล้วฝันบ่
บ่ แม่ซื้อ4004
งวดที่ผ่านมาหนูได้ยินว่าแม่โชคดีอั่นถูกนำตามกระแสเขาเจ้าอะเนาะอั่น67อยู่ได้ยินว่าซื้อไว้แล้วก็มิดซีรีส์บ่แม่
มิดอีหลี
มิดซีรียังถือกเนาะ
ซื้อเลขถูกโตก็มิดติแม่
เออ
คันบ่มิดนี่ก็สิไปเพิ่ม
อืม
มันเงียบหลายเลยบ่เพิ่ม
เงียบเลย
อันนี้ซื้อแล้วก็เงียบคือกัน
คือเก่า
เลขสูตร เลขสูตรมี19กับ15แม่มักตัวใดคะ
มัก19
มัก19หลายกว่า15เน้น 19
เออ เออ
เราเลข40นี่เลขฝัน
เลขฝัน
ฝันว่าไปซื้อเลขในฝันบ่ได้ซื้อสามตัวบ่แม่
บ่ เพิ่นบอกให้แม่ซื้อพันคูณพัน
อ๋อเพิ่นบอกพันคูณพันเลยบ่
ผู้ใดบอกให้ซื้อในฝัน
นาลิ
บอกให้ซื้อเลขตัวนี้พัน
อ๋อ
เออ
คูณพัน
เออ เพิ่นบอกให้แม่ซื้อพันคูณพันแม่หั้ง
แล้วในฝันแม่ซื้อพันคูณพันบ่
บ่ บ่
แปลกเด้อเนาะ
เออ ซื้อเลยพะนะเพิ่นว่าแหม
บัดนี้ในฝันเลขออกไปแม่
บ่ บ่ทันได้ออกมีแต่ว่าพากันไปเอาเลขไปซื้อเลขซื่อๆ
บ่คือน้าจอยเนาะน้าจอยฝันว่าไปซื้อเลขแล้วฝันว่าเลขออกพร้อมเนาะ
อืม
นั่นเขาจั่งเอิ้นฝันสมเหตุสมผลเนาะ
เอออันนั้นออกอีหลีเนาะ
ทั้งซื้อทั้งออกพร้อมจ้ะ
เออเทิงไปซื้อ
ภายในคืนเดียว
ภายในคืน
เออ
ฝันว่าไปซื้อฝันว่าไป
เดียว
อืม
รุ่นเลขซ้ำเนาะ
อืม
แต่ว่าแม่กงฝันว่าไปซื้อเลขบ่ทันออกนะคะ
ไป ไปซื้อเพิ่นพาแม่ไปซื้อเลยเดะ
บ่ค่ะ
น้านี่น้าลินี่
เพิ่นบ่บอกติว่าซื้อพันคูณพันเลขสามตัวตัวใด
บ่ว่าเพิ่นว่ามีแต่40
ให้ไปซื้อเลข40พันคูณพัน
อืม สิไปเบิ่งนำเพิ่น สิไปเบิ่งเลขนำเพิ่นสิไปซื้อ
อ๋อจ้ะ
จ้า
พอแต่ไปนี่ปึ๊บเพิ่นบอกเลยเลข40ตัวเดียว เลข40ตัวเดียวเลย
แม่เคยฝันแบบนี้บ่
อืมบ่เคย
บ่เคยจักเที่ย
บ่
อ้าว หมดแล้วเด้เนาะ
จ้ะ
จักสิสอบไสสอบกันนั่งอยู่นำกันนี่ก็บ่สอบ แม่น้องอาดาปวดขาบ่ถาม แม่กง แม่กงของเพิ่นจะมีทั้งเลขสูตรเลขฝันนะคะ
เออเลขสูตร
เลขสูตรนี่มี19กับ15เพิ่นมัก19นะคะเน้น19 15เป็นตัวรอง เลขฝันฝันว่าไปซื้อเลขกับแมรี่แมรี่บอกว่าให้ซื้อตัวละพันคูณพันคือ40หางเดียว โอ้ยจังแม่กงบ่กล้าซื้อพันคูณพันดอกเนาะ
บ่ บ่
ชีวิตนี้ซื้อตัวละ100ก็นอนบ่หลับแล้วเนาะแม่เนาะ
แม่น
นะคะ
ซื้อตัว20 บาทก็เหี่ยแตก
50 บาท
20 บาทก็ล้นจะเหือแตก
สูง
หน่อยเด้พวกหนูสิมาเห็นแม่ปกติพุ่นเกี่ยวหญ้าให้งัวอยู่พุ่นแม่นบ่งัวไป
เหือแตนแหละพี่น้อง
แม่น
ไสงัว
อันแม่ไว้ฟังสระ
ยามใดสิขาย
บ่ขายดอก
ลงไป
ยะ
ขึ้นไปขึ้นราคาไปงัว
บ่
อืม
บ่เป็นค่า
แต่ว่ามันตรงกับเลขอันมื้อเช้าไปอันน่ะ
ไปหยัง
เฮาไปไหว้ปู่ขาวไหมจ้ะ
จ้าไปเฮ็ดหยัง
เอาจับอะไรเขาจับอัน
กินน่อง กินน่องงัวเป็นบ่
ที่
อืม
อืม
ของแซ่บแล้วแม่นหยังอะ
อืม
บ่หาเที่ยวออกเที่ยวไปแป้ง
อ๋อ <laughs> โอ้มีน้องงัวดองก็ใช่น้องงัว
เออกินแล้วนะ อะไรถามผู้ชายเขาเจ้าสิว่าเนาะ หยังก่อ
บ่กินแต่น้องเมียบ่ล่ะจ้ะ
น้องงัว น้องงัวบ่กินแต่น้องเมีย
เออ
อืม
มันออกลูกแล้วบ่งัวเจ้า
บ่มันกำลังสิออกมันท้องแก่แล้ว
อ๋อ
ตุลา
อันเจ้าต้องนอนเฝ้าบ่ยามมันออกลูกน่ะจอย บ่นอนเฝ้า
อ้าวบ่สิบ่ยามมันกินของเจ้าของบ่
แม่น
ก็ย่านี่นอนบ่
อ๋อ
อ๋อ
อ๋อยาอยู่
โอ้ผู้ยิ้มย้อยๆนี่ก็บ่บอกเนาะจอยบ่เฝ้าแล้วแม่นี่ล่ะเป็นผู้เฝ้ายามงัวออกลูกก็บ่ว่าโอ้
<laughs> เออ อืม
โอ้แม่จอย
เดี๋ยวสิมาเบิ่งนี่มันหาย
อืม
ยามมันออกลูกมันหายแม่นบ่
อืม
อืม
แต่เดี๋ยวนี้มันก็หาย
มันก็
มันใก
อ๋อ
หายมันหนหวย
ล้ออกแล้วติซั้นน่ะบ่
ตุลา
เกิน
อันนี้เดือนกันเดือนนี้ก็กันยา
โอ้ยเป็นเดือน
สิงหา
โอ้ยอีกนานอยู่เลยจ้ะ
กันยาตุลา
เดือนหนึ่ง
อีกโดนอยู่
อืม
ท้องมันนี่ติบ่มีหม่องสิไว้
แล้วเลขอาจารย์ พิซซ่าเลขไอ้ตัวเดียว100%น่ะมาล้านเปอร์เซ็นต์มาไปแม่
บ่เพิ่นคือบ่
เลขวิ่งเลขแล่นเพิ่นน่ะ
เออเพิ่นบ่ว่าเพิ่นบ่ว่า
เพิ่นบ่เว้าเลย
อืม
งวดนั้นว่า8มาล้านเปอร์เซ็นต์มาอีหลีเนาะ
เออ
พองวดรุ่นมาพวกหนูมามันบ่เข้าแล้วเราก็อย่าบ่อยากให้ไปทายทำ <laughs> เราเป็นคนแบบ
เออเออเพิ่นบ่ย้า เพิ่นย้านบ่เข้า
มันก็มีเข้ามีหลุดอะเนาะ
เพิ่นย้านบ่เข้า
ว้ายผู้ใดสิรู้ว่ามันสิเข้าทุกงวดเนาะ
แต่ว่าเลาซื้ออันนั้นเดะ
เราซื้อตัวใดแม่งวดนี้
เลาซื้อ91กับ31
อืมของ
เฉพาะลอตเตอรี่เดะนี่
31
จ้าจ้า
จ้า
เฉพาะลอตเตอรี่
31เลข
นายกเพิ่
เลขนายก
นายก
นที่31
มันอั้นทั่วไทยแม่เลขตัวนั้น
ติ
สิซื้อบ่ได้ดอกจ้ะ
อั้นซื้อบ่ได้
โอ้ยสวยสวยออกเลยกูขานะ
ติ
เนาะอืม31 บ่ได้ฟาด32 เนาะเออ
ก็บ่แน่เด้คนซื้อ 31หลายๆเลขออก32นี่หนูก็สิ
ไม่ดองข่อยคือว่าบ่ถือ
โอ้ยฮอดบางอ้อบ่แล้ว
เฮ้อดองคือว่าบ่เข้ากับแท้ดองเฮานี่
เอาของผู้หนึ่งเป็นบนผู้หนึ่งเป็นล่างอย่าฝ่าไปเถียงกันโอ้ย
เออบ่ ของข่อย 3ตัวเด้อดองเด้อ
เพิ่นนั่น
สรุปพี่น้อง
ซื้อลอตเตอรี่
แนวทางของแม่กงเลขบ่หลายโตนะคะเลขสูตรก็มีแค่2คู่มี19กับ15เน้น19เลขความฝันฝันว่าแม่ลิบอกว่าให้ไปซื้อเลขตัวละพันคูณพันคือ40นะคะทั้งหมดทั้งมวลมีซ้ำนี่นะคะแม่กงแล้วก็บ่เว้าหลายกว่าสิได้10นาทีนี่เว้ยแล้วก็ ดีก็ค่อยสายเนาะพอสายลูกแล่นแล่นแล้วแล่นอีก
พอซ้ายนี่โอ้ย
ถ้าคลิปพอสายพ่อนั่งให้ได้10 นาทีเลยนะพ่อ
พอหน่อยหนึงลุกไปกินน้ำเดี๋ยวลุกไปนั่นนี่เอ้ย
5นาทีลุกไปเอากินน้ำกลับมาเว้าใหม่
เออพอสายใดหนอ
พอสายขายปลาซิวบ้านคำแก้ว
อยู่บ้าน ท่าหมดแก้วจ้ะ
เออ
แล้วสิทิกไปทิกมาคือเป็ดสิไข่นี่โอ้ยพ่อ
แล้วสิย่างบ่คือเก่าเลยจ้ะ
อีหลีได้เฮ็ดคลิปยากที่สุดคือคลิปพอสายเนี่ยซ้ำจับใส่ปู
เออ
เออ
จับใส่
จับปู
จะ
ปูใส่
ใส่ดง
จะพูดใส่
กระด้ง
เอา
กระดงบอกนางซื่อๆเด้อ
ซ้ำถ่ายคลิปเด็กน้อยว่าตรงๆซะเด็กน้อยกว่าเฮาสิถ่ายได้มันแล่นหน้าแล่นหลังอันนี้ผู้ใหญ่แหม
เออ แม่น
เดี๋ยวเบิ่งนี่เบิ่งนี่นั่นก็ไต่หัว
เลียนอย่าเลียน
อยากเอาไม้ตีขาไปพ่ออย่าลุกดูหลายเว้ย พ่ออยากกินน้ำแม่เนี่ย
อืม
วันนี้ก็เที่ยวอยากแล่นไปเบิ่งทีวีน่ะเขาว่านั่งให้ได้10นาทีนะก็โอ้ยเนาะเฮ็ดคลิปยากก็พอสายแต่ว่าก็คนก็บ่ได้ถือสาเราว่าเราตลก
อืม คนเป็นบุคลิกแบบนั้นนะจ๊ะ
เออ
เออเป็นบุคลิก
บัดนี้เบิ่งไปมาส่องเบิ่งกล้องหั้นเด้
เออบุคลิก บางที
อืม
ส่องเบิ่งกล้อง
ก็เบิ่งเอ้าโอ้คู่ตัวไหนพุ่นน่ะ
หนู โอ้ยมันก็เลยคลายเครียดกับพอสายแหมส่องเบิ่งกับของในกล่องมันน่ะเฮาก็
เออ อืม อืม
สิว่าสิแล้วแต่ละคลิปแม่เอ้ย ก็บ่มีหยังดอกเราก็เป็นของเราเอกลักษณ์ของเรา
เออ
ขอบคุณแม่หลายๆเด้อค่ะที่แบ่งปันให้
จ้า
FC โชคดีแนวทางของแม่กงนะคะ
จ้าจ้าขอบคุณหลายๆ